การขลิบส่งผลต่อความรู้สึกขององคชาตหรือการหลั่งหรือไม่วันนี้มาดูกันนะครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ณัฐวุฒิ ลิมแสงรัตน์หรือหมอเบนซ์นะครับ จาก Doctor Wellness ครับ ปกตินะครับบริเวณหนังหุ้มปลายนะครับก็จะมีหน้าที่ห่อหุ้มบริเวณปลายองคชาตนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับก็จะไม่ได้ออกมาสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมภายนอกตลอดเวลานะครับ จะออกมาเพียงบางเวลาอย่างเช่นเวลามีเพศสัมพันธ์เป็นต้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปตัดหนังหุ้มปลายตรงนี้ออกนะครับ ก็จะทำให้ปลายองคชาตเนี่ยอาจจะสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมภายนอกได้ตลอดเวลานะครับทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกมีความไวต่อการกระตุ้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็กังวลว่าอาจจะเกิดภาวะหลั่งไวขึ้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าภาวะไวต่อการกระตุ้นนะครับ หลังจากการขลิบเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ไปตลอดนะครับ แต่ก็จะค่อยๆลดลงนะครับ เมื่อผ่านไปเวลาประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์นะครับ ทีนี้นะครับหลายคนก็เลยถามว่าอย่างนี้การขลิบเนี่ยจะช่วยชะลอการหลั่งได้หรือเปล่า ต้องบอกนะครับว่ามีงาน